สวัสดีครับ วันนี้ ผมมุ้ยครับ จะมารีวิวพัดลม พัดลมโซล่าเซลล์ เป็นเหมือนชุดนอนนาได้ อันนี้แผงของเขาสายยาวสามเมตรครับ สายยาวสามเมตร เราเอามาตากแดดเลย เดี๋ยวดูสเปคแผงก่อน แผงห้าวัตต์เก้าโวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ เพียงพอกับสำหรับพัดลมเขาครับ อันนี้ผมจะให้ดูไฟก่อน ไฟจากแผงนะครับ เอาง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปมี เกเกออะไร เพราะเราไม่มี ปั๊บ เห็นไหมครับ ไฟ สิบจุดสี่ โวลต์
สิบจุดสี่
อ่า ไฟจากแผง แผงเล็กๆครับ แต่ก็เพียงพอสำหรับพัดลม ถอดละ ในพัดลมจะมี ไฟให้สองหลอด มีรูเสียบ มีสวิตช์ปิดเปิดครับ สว่างนะครับ แต่นี่มันคือว่าตอนกลางวันเฉยๆ โอเค ในชุดมีที่เสียบ มีไฟให้ คือว่าเพียงพอสำหรับอยู่ไปไร่ไปนา แล้วก็ เย็ดแม่ ถอด ว่าจะถอดแบตให้ดูครับผม อันนี้แบตเตอรี่เขาเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ เดี๋ยว อือหือไม่ได้ใส่ก็ไม่บอกเนาะ อ่า แบตเขาครับ เปลี่ยนได้ครับ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับเขาแล้วครับ ชาร์จใช้ไฟบ้านได้ ปลั๊กเสียบไฟบ้านครับ ไม่ใช้ก็ถอด เสียบไฟบ้านได้ อันนี้เราให้ดูแบตนะ ไม่ต้องห่วงครับ แบตเปลี่ยน มี มี มีเปลี่ยน มีขายทั่วไป แบตมีขายทั่วไป เดี๋ยวเราลองเปิดพัดลม พัดลมมีสองเบอร์นะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ลมเบอร์สองแล้วก็ สายได้ครับ เบอร์สองกำลังดีครับ
เย็นเลยแหละ
แต่มันอาจจะไม่แรงเท่าพัดลมไฟบ้านนะ เอาก็ว่ากันตามตรงครับ และอีกอันหนึ่งของเขาคือ ชาร์จมือถือได้นะครับ ตัวนอนเล่นมือถือ ได้เลย หัวไร่ไปนา
อ่ะชาร์จเข้าแล้วครับ
คือว่าจะชิลแค่ไหน เหมือนจะมี power bank ตัวหนึ่ง ชาร์จไฟกับแสงอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จแบตให้ดู ยกแบต ทิ่มเข้าไป สถานะขึ้นชาร์จ ไฟแดงขึ้น คือกลางวันก็ให้แดดเขา ชาร์จพัดลมไป กลางคืนเราก็ใช้งานหรือเราใช้ไปด้วยเล่นไปด้วย สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่สายปั๊บเราก็กดตรงกลางปั๊บไม่สายปุ๊บ แค่ได้แสงสว่างกับ power bank นี่ก็ถือว่าชาร์จมือถือได้นี่ก็โอเคแล้วนะครับ ในนี้ได้พัดลมด้วย โอเคนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันแค่นี้ ขนาดกำลังดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ